ในขั้นตอนที่สองนะคะ อาจารย์ก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือว่าในขั้นเริ่มต้นสร้างรายวิชานะคะ ว่าเราจะต้องเตรียมการอย่างไรนะคะ ก็ในขั้นแรกนะคะ รายวิชาของเราก็จะถูกเข้าสู่ รายวิชาในระบบ ThaiMOOC ใช่ไหมคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยท่านอาจารย์ก็ต้องดำเนินการที่จะต้อง เตรียมคุยกับฝ่ายผลิตแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าส่วนนี้ค่ะอยากจะให้ท่านอาจารย์ผู้สอนนะคะ พิจารณาอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ ว่าเนื้อหาแต่ละตอนหรือแต่ละบทที่ท่านอาจารย์ได้แบ่งไว้เนี่ยค่ะ เนื้อหาในตอนหรือในบทนั้นๆนะคะ มีประเภทของเนื้อหาอย่างไรนะคะ เพราะว่าการที่อาจารย์ได้พิจารณาวิเคราะห์ในรายละเอียดมากขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้อาจารย์ได้ไอเดียใหม่ๆนะคะสำหรับการที่จะนำเสนอหรือยกตัวอย่างหรือการได้พูดคุยกับนักเทคโนโลยีการศึกษาหรือทีมผลิตเนี่ยค่ะว่าเนื้อหาลักษณะนี้อยากจะใช้สื่อหรืออยากจะนำเสนอแบบมีการเล่นตัวบทละครหรือว่าการแสดงสถานการณ์จำลองนะคะ เพื่อจะให้ผู้เรียนเข้าใจในเนื้อหานั้นมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็มาดูสักนิดนะคะว่าประเภทของเนื้อหาที่เราแบ่งกันเนี่ยจะแบ่งไว้ประมาณในลักษณะทั้งหมดนะคะ ทั้งหมด ห้า ลักษณะด้วยกันนะคะ คือหนึ่งนะคะ ลักษณะของบทเนื้อหาที่เป็นค่อนข้างเป็นข้อเท็จจริงนะคะ เป็น facts นะคะ ก็คือถ้าอาจารย์พบว่าเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างเป็นลักษณะของความเป็นจริงนะคะ อันนี้แน่นอนค่ะ เราจะอธิบายนะคะ แล้วก็หาตัวอย่างนะคะ ให้กับผู้เรียนได้มากที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะออกมาในลักษณะของภาพ ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหววิดีทัศน์นะคะ หรือตารางวิเคราะห์เพื่อแสดงให้เห็นองค์ประกอบของความเป็นจริงเหล่านั้นนะคะ ซึ่งสิ่งนี้จะเป็นส่วนที่อาจารย์ต้องเตรียม material อื่นๆ เสริมเข้ามาด้วยในลักษณะในระหว่างที่อาจารย์บรรยายนะคะ ระดับที่สองค่ะ ถ้าเกิดว่าลักษณะของเนื้อหานี้เป็นเนื้อหาของการให้ผู้เรียนได้รับมโนทัศน์นะคะ ก็จะทำให้อาจารย์จะต้อง เช่นเดิมค่ะ คือมีตัวอย่างนะคะ แต่ว่าต้องแบ่งแยกสักนิดนึงค่ะว่านี่คือสิ่งที่ใช่กับสิ่งที่ไม่ใช่นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยเห็นได้ชัดว่าผู้เรียนจะได้สังเกต แล้วก็สร้างมโนทัศน์ของตนเองขึ้นมาว่า จากการที่เข้าใจแล้วว่าสิ่งใดไม่ใช่นะคะ แล้วสิ่งใดใช่เนี่ยผู้เรียนก็จะวิเคราะห์หาจุดร่วมกันนะคะ แล้วก็มีการนำเสนอเป็นลักษณะของแผนภาพไดอะแกรมนะคะ ที่จะทำให้เกิดความเข้าใจนะคะมากยิ่งขึ้น รวมทั้งส่วนนี้อาจจะต้องคิดถึงแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ว่าแบบฝึกหัดลักษณะใดที่จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยเพิ่มการวิเคราะห์ แล้วก็ยืนยันว่าเข้าใจมโนทัศน์นี้เรียบร้อยแล้วนะคะ รวมทั้งการให้ feedback กลับไปคือข้อมูลป้อนกลับในแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ว่า ผู้เรียนเข้าใจถูกต้องอาจารย์ก็อาจจะต้องชี้แจงว่า ถูกต้องแล้วนะคะ สิ่งที่ไม่ใช่นะคะคืออะไรและสิ่งที่ใช่คืออะไรนะคะ แล้วก็ในถัดมาค่ะ ถ้าข้อมูลที่เป็นกระบวนการนะคะ ก็คือตัว ขั้นกระบวนการที่สำคัญที่ทำให้ผู้เรียนเห็นความสำคัญของกระบวนการเนี่ยค่ะก็จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยได้เห็นความชัดเจนของกระบวนการที่แสดงการทำงานของกระบวนการนะคะถ้าขาดไปแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดสิ่งใดเกิดขึ้นนะคะบางครั้งอาจจะต้องมีกรณีศึกษานะคะเข้ามาทำให้ผู้เรียนเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นว่าเมื่อกระบวนการนี้เกิดขึ้นนะคะว่าอาจจะไม่ครบถ้วนหรือไม่มีกระบวนการนั้นเลยเนี่ยจะเกิดปัญหาใดนะคะทำให้ผู้เรียนเห็นได้ชัดขึ้นว่าถ้าจะต้องแก้ปัญหาจะต้องทำอย่างไรนะคะ ในลำดับที่สี่นะคะคือเนื้อหาประเภทขั้นตอนนะคะก็จะเป็นการแสดงขั้นตอนอันนี้ก็อาจจะต้องใช้แผนภาพหรือแผนผังนะคะที่จะทำให้ผู้เรียนเห็นขั้นตอนที่จะเดินหน้าไปอย่างมีลำดับนะคะขั้นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นรวมทั้งในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมีการแสดงการสาธิตนะคะให้ชัดเจนว่าขั้นตอนนั้นจะทำงานให้สำเร็จเนี่ยจะทำอย่างไรนะคะซึ่งอาจจะมีการสอดแทรกนะคะเรื่องข้อควรระวังแต่ละขั้นตอนอะไรพวกนี้นะคะให้มากยิ่งขึ้นรวมทั้งมีพวกคำถามนะคะทวนให้ชัดเจนด้วยว่าอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะส่วนท้ายสุดเนี่ย เนื้อหาลักษณะนี้เราอยากให้ผู้เรียนลงมือทำใช่ไหมคะอาจารย์แต่ว่าในลักษณะการเรียนผ่าน MOOC เนี่ยอาจจะดำเนินการได้ยากมากยิ่งขึ้นนะคะเราก็อาจจะมีวิดีโอเชิงสาธิตเกิดขึ้นนะคะว่าในลักษณะของผู้เรียนที่ลงมือทำแล้วเราแนะนำนะคะ ส่วนนี้ก็จะทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะ ค่ะในท้ายสุดค่ะก็คือเนื้อหาประเภทหลักการนะคะก็มีการอธิบายหลักการนะคะอยากให้อาจารย์ยกตัวอย่างให้ชัดเจนยิ่งขึ้นตรงนี้ค่ะว่าหลักการที่มีเนี่ยจะนำไปใช้อย่างไรแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้อย่างไรนะคะเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยรับข้อมูลแล้วก็เชื่อมโยงกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วก็นำไปใช้หลังการเรียน MOOC แล้วนะคะในส่วนอีกส่วนนี้ก็อาจจะมีการสาธิตการนำหลักการไปใช้ได้ด้วยนะคะแล้วก็มีแบบฝึกหัดแล้วก็ให้ข้อมูลป้อนกลับนะคะ ค่ะ เราจะแบ่งเนื้อหานะคะในระบบของ ThaiMOOC นะคะออกมาเป็นสิ่งสิ่งที่เรียกว่า section นะคะแล้วก็ subsection แล้วก็ใน subsection เนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น unit นะคะแต่ละ unit ก็จะประกอบด้วย component ต่างๆเรียงร้อยกันไปนะคะซึ่งอันนี้ถ้าขอเปรียบเทียบในลักษณะของตัวบทนะคะเช่น section ใหญ่ก็อาจจะเป็น บทที่หนึ่งนะคะ subsection เนี่ยอาจจะเป็นบทที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็ unit ก็จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ใช่ไหมคะแต่ว่า หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง อาจจะดูย่อยเกินไปอาจารย์ก็อาจจะตั้งเป็นวงเล็บหนึ่งนะคะก็ได้แล้วก็ในวงเล็บหนึ่งเนี่ยเพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจเนื้อหามากขึ้นก็จะประกอบด้วย component หรือสิ่งที่จะต้องให้ผู้เรียนศึกษานะคะอยู่ประมาณสี่ component ด้วยกันเช่นนะคะ component ที่หนึ่งจะเป็นการศึกษาเนื้อหา component ที่สองจะเป็นการดูวิดีโอนะคะหรือวิดีทัศน์นะคะ component ที่สามเป็นการทำแบบฝึกหัด component ที่สี่คือชมวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะรวมกันทำให้เข้าใจว่าเนื้อหานี้ประกอบ ครบถ้วนแล้วก็สร้างความเข้าใจของ unit นั้นๆให้กับผู้เรียนได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ที่พูดมาทั้งหมดนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ทางโครงการนี้ได้ออกแบบแบบฟอร์มไว้ให้ท่านอาจารย์แล้วนะคะ คือเอกสารแนบที่หนึ่ง สอง และสามนะคะ เรามาดูเอกสารแนบที่หนึ่งกันสักนิดนะคะ ก็คือในช่วงแรกของการส่งโครงการเข้ามาอาจารย์ก็ได้ทำประมวลรายวิชาแล้วใช่ไหมคะว่าประมวลรายวิชาของอาจารย์เนี่ยจะมีเนื้อหาอะไรที่เกี่ยวข้องอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็วัตถุประสงค์การเรียนรู้ที่จะเกิดขึ้นที่ต้องการให้ผู้เรียนบรรลุเนี่ยมีกี่ข้อใช่ไหมคะรายละเอียดต่างๆก็ได้ใส่ลงไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ในลำดับของขั้นตอนการจะเริ่มสร้างนะคะ เราจะเอาประมวลรายวิชานี้มาลงรายละเอียดกันนะคะ อาจารย์ลองดูในเอกสารแนบที่สองนะคะ คือโครงสร้างเนื้อหาและบทเนื้อหานะคะ เมื่อสักครู่นะคะ เราก็จะเห็นว่าเราแบ่งวัตถุประสงค์ของรายวิชาออกเป็น ในแบบฟอร์มนี้นะคะ ยกตัวอย่างเป็น แอล โอ หนึ่ง จนถึง แอล โอ ห้า นะคะ แต่ว่าใน แอล โอ หนึ่ง ถึง แอล โอ ห้า เนี่ย แอล โอ หนึ่ง ก็สามารถที่จะมีวัตถุประสงค์ย่อยภายในของเนื้อหาที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ แอล โอ หนึ่ง อีกนะคะ เราก็จะมีเนื้อหาย่อยคือ วัตถุประสงค์ย่อยนะคะ คือ แอล โอ หนึ่งจุดหนึ่ง แอล โอ หนึ่งจุดสอง นะคะ เพื่อจะทำให้อาจารย์สามารถที่จะลงรายละเอียดของการที่จะออกแบบเนื้อหาได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เอาส่วนนี้ไปดำเนินการเชื่อมโยงกับการที่จะออกแบบบทเนื้อหาได้นะคะ ค่ะในส่วนของบทเนื้อหานะคะ หลังจากที่อาจารย์ได้ออกแบบวัตถุประสงค์หลัก แล้วก็มีวัตถุประสงค์ย่อยประจำเนื้อหาแล้วนะคะ ส่วนนี้ค่ะอาจารย์ก็ได้ดำเนินการวิเคราะห์แล้วนะคะ ว่าเนื้อหาของเนื้อหาย่อยส่วนนี้เป็นเนื้อหาแบบไหนนะคะ คือเป็นลักษณะของหลักการ เป็นกระบวนการ หรือว่าให้มโนทัศน์นะคะ ซึ่งพออาจารย์เริ่มเห็นว่าเนื้อหาภายใต้ก้อนนี้ค่ะมีความแยกย่อยอย่างไรเนี่ยอาจารย์อาจจะเริ่มนะคะ มีไอเดียนะคะ มีวิธีการนำเสนอเนื้อหาออกมานะคะ แบบฟอร์มนี้ก็เลยมีคอลัมน์ด้านขวาสุดนะคะ ไว้ให้อาจารย์เป็น guideline แล้วนะคะ ว่าวิธีการนำเสนอเนื้อหาเนี่ยจะนำเสนออย่างไรบ้างที่สอดคล้องของลักษณะเนื้อหานะคะ เช่นนะคะ เป็นเนื้อหาที่อาจารย์ต้องการให้มีอินโฟกราฟิกนะคะ หรือแผนผังที่จะแสดงขั้นตอนการวนลูปนะคะ เป็นต้นนะคะ หรือมีแอนิเมชันปรากฏนะคะ ที่จะทำให้ผู้เรียนเนี่ย เข้าใจเนื้อหานั้นไประหว่างการที่อาจารย์บรรยายด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการนำเสนอนะคะ หรือถ้าอาจารย์มีไอเดียอื่นๆนะคะ อาจจะกรอกทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อจะได้เอาตรงนี้ค่ะ ไปคุยกับฝ่ายผลิตต่อไปนะคะค่ะในแบบฟอร์มที่สองนะคะ เรายังคงอยู่ที่แบบฟอร์มที่สอง ตรงที่ว่าแบบฟอร์มที่สองเนี่ยจะมีแบบฟอร์มการประเมินแบบประเมินเนื้อหานะคะ ออกมาด้วยก็คือเรียกว่าแบบประเมินตรวจสอบความถูกต้องนะคะ โครงสร้างเนื้อหาและบทเนื้อหาโดยผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ขั้นตอนนี้เราทำทำไมนะคะ ก็คือเพื่อที่แค่เราจะสร้างความมั่นใจว่าการผลิตเนื้อหาใดๆเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงการผลิตโดยบุคคลคนหนึ่งที่ ดูแลแล้วก็ขาดการตรวจสอบในรายละเอียดต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องการความถูกต้องให้เกิดขึ้นนะคะในการส่งเนื้อหาต่างๆเนี่ยไปยังประชาชนนะคะก็อาจารย์ก็เพียงแค่มี ติดต่อผู้ทรงคุณวุฒินะคะที่อยู่ในสาขาเดียวกันนะคะให้ตรวจสอบความสอดคล้องนะคะเกี่ยวกับเนื้อหานะคะตามแบบฟอร์มนี้เท่านั้นนะคะก็จะทำให้เราได้มั่นใจกันนะคะว่า ได้มีการตรวจสอบตรวจทานกันแล้วนะคะในลำดับถัดมานะคะก็คือเป็นตารางวิเคราะห์ข้อสอบค่ะว่าข้อสอบเหล่านี้อาจารย์ได้ออกข้อสอบนะคะในลักษณะของข้อสอบที่มีการกระจายของลักษณะข้อสอบนะคะในระดับความรู้ที่ต่างๆกันนะคะไม่ได้เป็นการแบบ เป็นลักษณะเป็นเพียงแค่ข้อสอบความจำหรือข้อสอบที่ให้ผู้เรียนเนี่ย จดจำอย่างเดียวแล้วก็หยิบมาใช้โดยที่ยังไม่ได้เชื่อมโยงไปกับการนำไปใช้ในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นระดับของความรู้ที่ต้องการให้ออกข้อสอบเนี่ยเราก็ต้องการที่จะให้มีการกระจายนะคะตั้งแต่ระดับความรู้ความจำนะคะความเข้าใจการนำไปใช้นะคะการวิเคราะห์การประเมินค่านะคะจนถึงในขั้นสร้างสรรค์ด้วยนะคะก็อยากให้อาจารย์ออกข้อสอบในการที่มีระดับข้อสอบที่กระจายตัวออกไปนะคะเพราะฉะนั้นตารางแบบฟอร์มนี้ก็จะเป็นตารางช่วยอาจารย์วิเคราะห์นะคะตอนที่ออกข้อสอบว่าขณะนี้น้ำหนักเทไปฝั่งความจำมากเกินไปแล้วอาจจะต้องมีการที่จะถอดออกแล้วก็คิดข้อสอบข้อใหม่ออกมานะคะในเอกสารแนบที่สามนะคะก็เป็นเอกสารแผนการจัดการเรียนรู้นะคะในเอกสารแนบนี้ก็คือเพื่อเพื่อจะช่วยให้ท่านอาจารย์ได้ดำเนินการนะคะแล้วก็ออกแบบวางแผนแล้วก็ส่งต่อแบบฟอร์มนี้ให้กับทีมงานที่จะต้องช่วยเหลืออาจารย์ในการนำรายละเอียดของสิ่งต่างๆทั้งคลิปทั้งข้อสอบนะคะขึ้นบนระบบด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแผนนี้ แผนการจัดการเรียนรู้หรือเอกสารแนบที่สามเนี่ยค่อนข้างสำคัญเช่นเดียวกันนะคะเรามาดูรายละเอียดของแบบฟอร์มสักนิดนะคะก็คือใน section ต่างๆเนี่ยก็เหมือนกับอาจารย์ออกแบบว่าบทเรียนนี้นะคะจะมี สิ่งใดเกิดขึ้นบ้างนะคะใน section ที่หนึ่งนะคะตรงกับ การที่อาจารย์ต้องการให้ผู้เรียนเนี่ยบรรลุวัตถุประสงค์ข้อใดนะคะอาจารย์ก็ เช็คถูกไว้นะคะแล้วก็หัวข้อที่มี subsection หรือว่า unit ภายใต้ section นี้คือเรื่องอะไรบ้างนะคะอาจารย์ก็กรอกไว้นะคะแล้วก็สิ่งที่จะต้องแจ้งถัดมาก็คือว่าเอ๊ะมีกิจกรรมนะคะอะไรบ้างเกิดขึ้นในการเรียนรู้ของ section นี้นะคะในเอกสารแนบนี้ก็ให้ตัวอย่างไว้ระดับหนึ่งนะคะแต่ถ้าเกิดอาจารย์มีกิจกรรมนอกเหนืออาจารย์ก็สามารถเติมเข้าไปได้นะคะเช่นดูวิดีทัศน์นะคะที่เราใส่ไว้ให้นะคะอ่านเนื้อหานะคะอภิปรายหรือว่าท่านอาจารย์บอกว่ากิจกรรมนี้จะต้องไปค้นคว้าข้อมูลนะคะอาจารย์ก็จะต้องเขียนไว้ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้เห็นแล้วก็อาจารย์คาดการณ์จำนวนชั่วโมงที่ผู้เรียนใช้หรือจำนวนนาทีที่ผู้เรียนใช้ในการเรียนรู้ได้ด้วยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นการที่เราจะคำนวณรวมกันด้วยนะคะว่า เราจะมี การวัดผลนะคะเกิดขึ้นไหมนะคะในรายวิชานี้นะคะใน section นี้นะคะแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะกำหนดให้เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะซึ่งที่ได้เรียนแจ้งแล้วนะคะว่าแบบฟอร์มเนี่ยจะถูกส่งต่อไปยังกับทีมงานได้ด้วยนะคะก็จะใช้เหมือนกับเป็นผังในการทำงานด้วยกันนะคะ ค่ะก็ในลำดับถัดมานะคะสิ่งที่อาจารย์เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือคำว่า section นะคะก็จะปรากฏอยู่บนหัวข้อนะคะของเมนูด้านซ้ายมือนะคะที่ผู้เรียนจะเห็นนะคะอย่างเมื่อกี้เป็น section ศูนย์ใช่ไหมคะ section ศูนย์ก็มักจะเป็นเรื่องที่ทางโครงการนี้ได้ใส่ไว้ให้คือเป็นการให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าใจแนะนำเข้าใจการเข้าไปสู่บทเรียนหรือเมนูของ ตัว edX System นี้นะคะก็คือตัวแนะนำวิชาและบทเรียนออนไลน์นะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วของท่านอาจารย์จะมาอยู่ที่ section ที่เรียกว่า บทที่หนึ่งใช่ไหมคะว่าเป็นเข้ามาสู่เนื้อหาแล้วนะคะแล้วก็รองลงมาก็จะมี subsection หรือ unit ภายใต้หัวข้อของเขานะคะ ค่ะส่วนประเภทของ component ที่จะปรากฏนะคะก็คือกิจกรรมที่จะปรากฏต่างๆนะคะให้กับผู้เรียนนะคะก็ใน component พื้นฐานนะคะที่ปรากฏอยู่ใน Open edX เนี่ยก็จะมีเมนูที่เรียกว่า component discussion นะคะ ที่จะให้ผู้เรียนได้มาพูดคุยถามตอบกันนะคะถัดมาก็คือตัว เอช ที เอ็ม แอล นะคะซึ่งตรงนี้อาจารย์สามารถที่จะ ใส่ ข้อความนะคะประกาศต่างๆหรือว่า ตัวที่อาจารย์อยากจะให้มีลิงก์นะคะไปยังเว็บไซต์อื่นนะคะอาจารย์ก็อาจจะทำเป็น iframe tool นะคะเป็นต้นนะคะตรงนี้ก็ปรึกษากับทีมงานได้เลยนะคะเพราะจะมีทีมงานฝ่ายผลิตที่คุ้นเคยกับระบบแล้วนะคะที่จะทำงานกับท่านอาจารย์นะคะถัดมาก็คือตัว component ที่ชื่อว่า problem นะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ ใส่ที่เรียกว่ากิจกรรม ให้ผู้เรียนแบบฝึกต่างๆนะคะอาจจะเป็นลักษณะของ multiple choice answer นะคะหรือเรียกว่า true false หรือว่า drop down นะคะก็จะให้ผู้เรียนเนี่ยได้เจอกับสถานการณ์ปัญหานะคะแล้วก็ได้ทำให้บรรลุลุล่วงไปแล้วก็เป็นการตรวจสอบผู้เรียนเองด้วยนะคะว่าเข้าใจเนื้อหานั้นหรือเปล่านะคะถัดมาก็คือสุดท้ายคือ component ที่เรียกว่าวิดีโอนะคะตรงนี้จะเป็น ส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันที่อาจารย์ได้ผลิตวิดีโอแล้วก็จะต้องมา insert ใส่เข้าไปใน component ที่เรียกว่าวิดีโอนะคะ